เรื่องราวอีกมากมายที่คุณไม่เคยได้รู้ เวลากลางค่ำกลางคืนมันมีอะไรมากมาย อยากชวนคุณออกมา มาลุยไปด้วยกัน ราตรียังอีกนานในเมืองหลวงเมืองไทยของเรา คืนนี้ ที่กรุงเทพ คืนนี้ ที่กรุงเทพ คืนนี้ ที่กรุงเทพ คืนนี้ที่กรุงเทพ คืนนี้ ที่กรุงเทพ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำดื่มจอยมาร์ท
โอ้ยมีเบอร์เนาะโอ้ยกว่าจะชักได้
จะไปบีบแตรไล่ก็ไม่ได้ เปิดไฟสูงก็ไม่ได้
แข่งกินรถแข่ง
อืม อืม
แลกผู้หญิงกันอย่างเงี้ย
อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในด้านของปัญหาตรงนี้ครับช่วยหน่อยนะครับช่วยปัญหาเด็กแว้นตรงนี้หน่อย
สวัสดีครับ ได้เวลาที่คุณผู้ชมมาพบกับผม Mek Amorn เชื้อละมันอีกแล้วนะครับ ในเวลาดีๆแบบนี้ทุกคืนวันเสาร์นะครับกับรายการคืนนี้ที่กรุงเทพนะครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมออกไปเที่ยวที่ไหนนะฮะ เดี๋ยวสักครู่ตามผมมาเลยนะฮะแต่ว่าคุณผู้ชมครับ เวลาในค่ำคืนที่คุณผู้ชมไปไหนมาไหน โดยสารรถไปตามท้องถนน คุณผู้ชมเคยประสบปัญหานี้ไหมฮะ เกี่ยวกับพวกรถซิ่งต่างๆนะฮะนั่นก็คือกลุ่มเด็กแว้นหรือว่าที่เราเรียกกันรถซิ่งรถแต่งเด็กสกอยต่างๆนะฮะ เขาเป็นใครมาจากไหนคุณผู้ชมทราบไหมฮะ เป็นลูกเต้าเราใครทำไมเขาถึงออกมาสร้างความปั่นป่วนให้กับ ผู้สัญจรใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืนนะฮะวันนี้เลยครับผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมภาษณ์พวกเขานะฮะไปถามซิว่าเขาคิดยังไงที่ออกมาแบบนี้นะฮะแล้ว สังคมในกลุ่มของพวกเขานั้นเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เราจะมาเฉลยตรงนี้กันครับ ตามผมเลยครับ
คืนนี้ ที่กรุงเทพ คืนนี้ ที่กรุงเทพ